ก็จะไม่ถูกยกขึ้นไปเป็นตัวแปรตามต่อในระดับที่ 2 หรือที่สูงขึ้น ผมถึงได้บอกดร.ปวินบอกตั้งแต่ต้นนะฮะ ว่าจำนวนกลุ่มตัวอย่างในการวิเคราะห์พหุระดับต้องมากหรือน้อย มาก ถ้าน้อยโอกาสที่จะเจอความแปรปรวนมากๆ ก็ลดลงใช่ไหมฮะ เก็บข้อมูลไปเพียงแค่100เคสอย่างเงี้ย ท่านจะพบเลยว่าโอกาสที่ chi square จะ significant จะน้อยมาก และท่านก็ทำอะไรต่อไม่ได้ อาจารย์สิริชัยพูดไว้ชัดในหนังสือเล่มนี้นะครับ เทคนิคการสุ่มกลุ่มตัวอย่างเพื่อทำให้เกิดความแปรปรวนมากๆ คือ รุ่น 6 กับรุ่น 5 ตอบเลยฮะ แบบไหนฮะ ถึงจะพบความแปรปรวนมากๆ และถึงสามารถวิเคราะห์ HLM ได้อย่างสมบูรณ์ก็คือ แบบอะไรครับ multi-stage ใช่ไหมครับ แบบหลายขั้นตอนถูกไหมฮะ แบบหลายขั้นตอน อาจจะแบ่งกลุ่ม นะ classify ให้มันชัดเจนว่าเวลาเก็บข้อมูลอย่าเก็บในเมืองอย่างเดียว เพราะผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเด็กในเมืองมันก็พอๆกันเนาะ ใช่หรือเปล่าครับ อาจจะต้องไปเก็บนู่น แม่ฟ้าหลวง ดอยวาวี เก็บข้างล่างกระจายให้ครบทุกเขตทุกขนาด